เพชรพารวยสวัสดีพี่สู่ผู้ทุกคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาคนฝั่งโขง วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกแปด วันพุธที่สิบห้าลาวพัฒนาสามตัวมันออกสาม แปดหนึ่ง ล่างก็คือห้าสาม เป็นยังไงพี่น้องโชคมานกับคนฝั่งโขงบ่เข้าตรงๆพี่น้อง เลขหกคู่หกหางหนึ่ง บนล่างไปกลับเห็นบ่ แต่ว่าเน้นซี เน้นซีพี่น้องอันนี้วงผิดไหมพี่น้องบอนวงที่หลังเลยไปเบิ่งคลิปย้อนหลังใดวงผิดมาอีหลีตัววงผิด เพิ่นมาเน้นให้สี่หกสี่เจ็ดพี่มันเข้าตัวร่อง อันนี้วงผิดแต่ที่แรกคุณพี่น้องเพิ่นเน้นสี่มาวงติดแปด เข้าตัววงผิดไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ได้อพี่น้องเด้อ เข้าแปดหนึ่งตรงๆ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มเข้าฟรี มักแนวทางหวยหุ้นพี่น้อง ถ้ามักหวยหุ้นก็เข้าฟรีได้อพี่น้องเด้อเข้าฟรี ไม่ได้เสียเงินได้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาฮานอย รัฐบาลไทยกับฟันท่งไปละโค้งสุดท้าย สามแปดสามเจ็ดนะพี่น้องสามศูนย์ ฟันไปแล้วโค้งสุดท้ายในกลุ่ม ฟันไปแล้วได้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมักบ่สามเจ็ดสามแปดสามศูนย์ เลขสามตัวก็จะเริ่ม หกสามศูนย์ วันวันศุกร์ที่สิบเจ็ด เอฟ ซี ที่ติดตามรู้กันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าเลขเพิ่นเข้าตรงๆ เลขวิน ก็คืออย่างนั้น เพิ่นบอกมาแล้วพี่น้องบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอาวินเอาแล้ว สี่ ห้า หก สาม ศูนย์อันนี้คือเลขเลขวินของเพิ่น บัดนี้ วิ่ง วิ่งบนล่าง ห้า วิ่งบนล่างเพิ่นในหากับหก เพิ่นเน้นหก มาตัวร่องหาซะละมาเน้นกับมาตัวร่อง ส่วนจับคู่ก็ห้าหก ห้าสามออกไปแล้ว ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าศูนย์โอ้ยห้าสามออกไปแล้วเพิ่นบ่จับเลยพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักก็จัดได้ มันออกไปแล้วเพิ่นบ่เพิ่นบ่ใครจับ หกศูนย์ หกสาม หกสี่ ถ้าพี่น้องมักสี่ศูนย์ก็จัดได้เด้อสามศูนย์ก็จัดได้เด้อพี่น้องเด้อ สี่ศูนย์ก็ได้สามศูนย์ก็ได้เด้อ ถ้ามักถ้าชอบตัวใดก็ เอาไปพิจารณาเบิ่งจับเบิ่ง มาเบิ่งตัวเน้นหกศูนย์ หกสามตัวเพิ่นเน้น หกสี่ตัวร่อง เพิ่นเน้นในสองคู่เด้อพี่น้องเด้อ เน้นในสองคู่ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ มื้อแรกในสองทุ่มครึ่งคนฝั่งโขงเลขวิ่นของเพิ่นก็สี่ห้าหก สามศูนย์ บนล่างเพิ่นในห้ากับหกเพิ่นเน้น ที่หก ส่วนจับคู่ก็ ห้าหกห้าศูนย์ห้าสี่ หกศูนย์หกสามหกสี่เพิ่นเน้นหกศูนย์กับหกสามเด้อพี่น้องเด้อ เลขก็หกคู่ บนล่างไปกลับ มันก็ยี่สิบสี่ไปได้เนาะพี่น้องมันก็หลาย สำหรับผู้ทุนหน่อยก็คือเอาตัวเพิ่นเน้นนี่หกศูนย์หกสามนี่พี่น้อง ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่เขาก็จับเอาสามศูนย์สี่ศูนย์นี่พี่น้อง เพราะว่าหกศูนย์ห้าศูนย์มันจับไปแล้ว ห้าสามสี่เพิ่นกับพันบนบ่จับมันออกไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเด้อ ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกับพานได้ตัวเลขเป็นแค่แนวทางขอบคุณคนฝั่งโขงหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องโชคหมานเรื่อยๆเฮงปังๆกันฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม